ท่านผู้ฟังคะที่จังหวัดชลบุรีนะคะก็มี การประชุมกันขึ้นนะคะ เพื่อที่จะระดมสมองนะคะคณะกรรมการฝ่ายจัดหารายได้เมืองพัทยาเพื่อสนับสนุนการจัดงานประชุม โอซิลฟอรัมครั้งที่ หกสิบเอ็ด จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นายชาญยุทธเฮงตระกูลอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะประธานคณะกรรมการฝ่ายจัดหารายได้เมืองพัทยา ก็จะ ได้ระดมนะคะ สมอง นะคะเพื่อที่จะทำให้ งานประชุม โอซิลฟอรัมครั้งที่ หกสิบเอ็ด นั้น นะคะเป็นไปได้ด้วย ความยิ่งใหญ่และเรียบร้อยค่ะ โดยนายชาญยุทธก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการฝ่ายจัดหารายได้เมืองพัทยาครั้งที่สองโดยมีนายสรรเพชร สุภบวรเสถียรที่ปรึกษาสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกพร้อมด้วยนายบุญอนันต์พัฒนสินนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาชลบุรีคณะกรรมการฝ่ายจัดหารายได้เมืองพัทยาเข้าร่วมประชุมณสำนักงานกฎหมายชาญยุทธและเพื่อนถนนพัทยากลางค่ะโดยในที่ประชุมได้มีการหาแนวทางขอรับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์จากบริษัทห้างร้านโรงแรมสถานประกอบการและธุรกิจสถานบันเทิงในพื้นที่เมืองพัทยาอำเภอบางละมุงพร้อมทั้งได้มีการกำหนดสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับผู้สนับสนุนการจัดงานประชุม โอซิลฟอรัมครั้งที่ หกสิบเอ็ด ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ณโรงแรมรอยัลคลิฟบีชพัทยานะคะทั้งนี้ในที่ประชุมก็ได้มีมติเห็นชอบการกำหนดสิทธิประโยชน์ให้กับผู้สนับสนุนดังนี้ สำหรับผู้สนับสนุนเงินในการจัดงาน สองแสน บาทจะได้รับการประชาสัมพันธ์ชื่อบริษัท ในเว็บไซต์ไลออนสากล สิบหก ประเทศทั่วโลกพร้อมโลโก้ในป้ายทุกป้ายของการจัดงาน โดยจะมีการติดตั้งไปทั่วเมืองพัทยานะคะอีกทั้งจะได้รับห้องพักโรงแรมห้าดาวสองคืนสองรางวัลรวมถึงได้รับโล่สิงโตไดมอนด์แทนคำขอบคุณแล้วก็จะได้ร่วมงานลอยกระทงกับมวลสมาชิกสโมสรไลออนที่เข้าร่วมประชุมดังกล่าวจำนวนสองคนนะคะ ส่วนผู้สนับสนุนเงินในการจัดงาน หนึ่งแสน บาท จะได้รับการประชาสัมพันธ์ชื่อบริษัท ในเว็บไซต์ไลออนสากล สิบหก ประเทศทั่วโลก พร้อมโลโก้ในป้ายทุกป้ายของการจัดงานอีกทั้งจะได้รับห้องพักโรงแรมห้าดาวสองคืน รวมถึงได้รับ โล่สิงโตโกแทนคำขอบคุณและจะได้ร่วมงานลอยกระทงจำนวนสองท่านค่ะ สำหรับผู้สนับสนุนเงินในการจัดงาน ห้าหมื่น บาท จะได้รับการประชาสัมพันธ์ชื่อบริษัทในเว็บไซต์ไลออนสากล สิบหก ประเทศทั่วโลก พร้อมโลโก้ในป้ายของ การจัดงานนะคะ รวมถึงจะได้รับห้องพักโรงแรมสี่ดาวสองคืน รวมถึงได้รับโล่สิงโตซิลเวอร์แทนคำขอบคุณ จะได้ร่วมงานลอยกระทงจำนวนสองท่าน และผู้สนับสนุนเงินในการจัดงาน สองหมื่น บาท จะได้รับการประชาสัมพันธ์ชื่อบริษัทในเว็บไซต์ไลออนสากล สิบหก ประเทศทั่วโลก พร้อมโลโก้ในป้ายทุกป้ายของการจัดงาน รวมถึงจะได้รับ โล่ นะคะ ที่สลักชื่อองค์กรหน่วยงานบริษัทแทนคำขอบคุณค่ะ และก็จะได้ร่วมงานลอยกระทงจำนวนสองท่าน ให้ ได้สนุกสนานกันละค่ะ ในส่วนของผู้สนับสนุนนะคะ ก็จะมีการได้รับการประชาสัมพันธ์ชื่อบริษัทใน คิว อาร์ Code ของการจัดงานนะคะ นอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการห้างร้าน สถานประกอบการโรงแรมและแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองพัทยา ร่วมกันติดป้ายข้อความ Welcome โอ ซิล เพื่อเป็นการต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมในฐานะเจ้าบ้านที่ดี ร่วมกันทั้งนี้ทางคณะกรรมการฝ่ายจัดหารายได้เมืองพัทยา งานประชุม โอซิล ฟอรัม ครั้งที่ หกสิบเอ็ด จะมีการจัดประชุมหารือ สรุปแนวทางการจัดหา รายการอีกครั้งนะคะค่ะ โดยจะมีการประชุมในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาว่าการเมืองพัทยานะคะ โดยจะมีนายปรเมศวร์งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยาเข้าร่วมประชุมดังกล่าวด้วยค่ะ ท่านผู้ฟังคะสำหรับการ จัดประชุม โอซิล ฟอรัม ครั้งที่ หกสิบเอ็ด ในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติพีชพัทยา จะมีสมาชิกเครือข่ายสโมสรไลออนสากลจาก สิบหก ประเทศนะคะ มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน แปดพัน คนเข้าร่วม ซึ่งจะเป็นการประชุมสัมมนาสมาชิกเครือข่าย สโมสรไลออนในประเทศต่างๆ ผ่านเอเชียตะวันออกนะคะ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีวัตถุประสงค์เพื่อ ที่จะเพิ่มสัมพันธไมตรีสร้างมิตรภาพที่ดีระหว่างกัน พร้อมแลกเปลี่ยนขนบธรรมเนียมประเพณีและอื่นๆในภูมิภาคนั้นๆ ซึ่งทุกปีจะมีการหมุนเวียนการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม และในปีนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทย ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพ ซึ่งคาดว่าการประชุมครั้งนี้นะคะ จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับเมืองพัทยาด้วยค่ะ พ่อค้าแม่ค้าก็จะขายของได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่ามีผู้มาเข้าร่วมประชุม จำนวน แปดพัน คนนั่นเองนะคะ ก็เตรียมพร้อมนะคะ ที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ ค่ะ สำหรับการประชุมที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนที่พัทยานะคะ ร่วมมือร่วมใจกันค่ะ